อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันอีกเช่นเคยนะครับ ในที่สุดนะครับตัวละครที่ใช้ moveset เตะต่อยตัวแรกที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะรอคอยกันมานาน มันก็ได้มาถึงแล้วนะ ในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการรีวิวตัวละคร Heizou แบบ ซี ศูนย์ เท่านั้น เพราะว่า Primogem ใน ไอ ดี ของผมเนี่ยมันหมดแล้วนะ ผมรีวิวได้แค่ ซี ศูนย์ จริงๆ ซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะเจ๋งสักแค่ไหนเดี๋ยวเราจะมารับชมกันเลยนะครับ แต่ก่อนจะเข้าเนื้อหาเนี่ยผมขอฝากสปอนเซอร์ของผมหน่อยละกัน นั่นก็คือร้าน Mello Topup นั่นเอง ร้านเติมเงินเกมราคาถูกบริการไวไว้ใจได้ ไม่ว่าจะเป็นเกม พับ จี Mobile Genshin Impact อาร์ โอ วี Free Fire และเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าใครสนใจหรืออยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ Heizou เนี่ยเป็นตัวละครที่ผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์ในเรื่องการทำ damage มากๆเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่มี damage ค่อนข้างแรงใช้ได้เลยในฐานะตัวละครสี่ดาว ต้องขอบอกก่อนว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ใช้สื่อเวทแต่มี moveset เป็นการเตะต่อย ซึ่งแน่นอนว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยจะมีระยะการโจมตีที่สั้นมากๆ และที่สำคัญคือตัวละครตัวนี้เนี่ยจะมี damage จากการโจมตีธรรมดาที่ไม่ได้แรงมากขนาดนั้น แต่ว่า damage หลักๆของ Heizou เนี่ยจะมาจาก skill ธาตุและก็ ulti เพราะผมรู้สึกว่า skill ธาตุและก็ ulti ของ Heizou เนี่ยมันมี damage ที่ค่อนข้างแรงใช้ได้เลย อ่ะทีนี้เราลองมาดู playstyle ของ Heizou แบบคร่าวๆกันก่อน ถึงผมจะบอกไปว่า Heizou เป็นตัวละครที่มี damage มาจาก skill ก็จริง แต่มันก็ไม่ใช่ว่าการโจมตีธรรมดาของ Heizou เนี่ยจะไร้ค่าจนไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่า skill ธาตุของ Heizou เนี่ยมันจะมีการเก็บ stack ด้วย ซึ่งมันจะเก็บ stack ได้สูงสุดถึงสี่ stack ยิ่ง stack เยอะ damage จาก skill ธาตุก็จะสูงตามไปด้วยโดยการเก็บ stack เนี่ยมันจะมีทั้งหมด สอง แบบ แบบแรกก็คือการกด skill ธาตุค้างไว้จนกว่า stack เนี่ยมันจะครบ ซึ่งมันก็ดู easy ดี แต่วิธีนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่าการชาร์จจนเต็มเนี่ยมันใช้เวลานานเกินไป วิธีการเก็บ stack อีกแบบหนึ่งก็คือ เราต้องทำให้ Heizou เนี่ยทำ combo กระจายกับธาตุอะไรก็ได้ เมื่อทำ combo กระจายได้หนึ่งครั้ง stack มันก็จะเพิ่มให้หนึ่งขั้นซึ่งการโจมตีปกติของ Heizou เนี่ยมันสามารถทำ combo กระจายได้ Playstyle ของ Heizou มันก็จะเป็นการต่อยศัตรูเพื่อเก็บ stack ก่อน พอ stack ครบก็ค่อยกดปล่อย skill ธาตุปิดท้าย และข้อดีของ stack ตรงนี้เนี่ยก็คือตัว stack เนี่ยมันจะไม่หายไปถึงแม้เราจะเปลี่ยนตัวละครก็ตาม มันก็เลยทำให้การเล่นของ Heizou เนี่ยไม่ได้มีข้อจำกัดเยอะมากขนาดนั้น gameplay โดยรวมของ Heizou เนี่ยสำหรับผมคือมันค่อนข้างสนุกด้วยนะและอีกอย่างหนึ่งคือ Heizou เนี่ยเขาใช้พลังงานธาตุแค่ สี่สิบ หน่วยเอง ซึ่งนั่นหมายความว่าตัวละครตัวนี้จะไม่มีปัญหาเรื่องการวน ulti แน่นอน แถมมันไม่จำเป็นต้องเอาตัวแบตเตอรี่มาเพิ่มอยู่ในทีมด้วย แต่ถ้าพูดถึงเรื่อง ulti ของ Heizou จริงๆเนี่ย ulti ของ Heizou มันจะมี damage ที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้แรงมาก ผมรู้สึกว่ามันเบากว่า skill ธาตุด้วยซ้ำ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ulti ของ Heizou เนี่ยมันมีคำอธิบายว่ามันสามารถรวบศัตรูได้ด้วย ซึ่งถามว่ามันรวบศัตรูได้จริงๆไหม ผมก็ต้องขอตอบว่าจริง แต่มันรวบได้เบามากๆ คือมันรวบศัตรูเหมือนกับแม่เหล็กที่เสื่อมสภาพเลยอะแต่ว่าถ้าใครอยากให้ ulti มันรวบได้แรงขึ้นเนี่ย มันก็จะมีในส่วนของกลุ่มดาวที่สองอยู่นะครับ ที่สามารถทำให้ ulti เนี่ยดูดแรงขึ้น อ่าโอเค ตอนนี้เราก็พอรู้ playstyle ของ Heizou แบบคร่าวๆกันแล้ว เดี๋ยวผมจะขอพูดถึงข้อควรระวังในการเล่น Heizou หน่อยก็แล้วกันนะครับ จากที่ผมใช้ Heizou มาเนี่ย ผมรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้มีโอกาสโดน damage สูงมาก เพราะด้วยความที่พี่แกเนี่ยเขาต้องสู้แบบเข้าวงในแทบตลอด มันก็จะมีบางช่วงที่พี่แกเนี่ยอาจจะใช้เวลาอยู่บนสนามค่อนข้างนานหน่อย ถ้าเราอยากจะเล่นแบบ safe ๆหน่อยเนี่ย ก็แนะนำให้จัดทีมที่มี heal หรือมีโล่ไปด้วยจะดีกว่า แต่ถ้าใครคิดว่า step การหลบของเราเนี่ยมันแสบพอก็แล้วแต่เลยนะครับ ผม test Heizou ไปหลายทีมมากๆ จนหัวผมเนี่ยมันแทบระเบิดเลยก็ว่าได้ เพราะว่าทีมที่ Heizou สามารถอยู่ได้เนี่ยมันมีเยอะมากๆ เพราะด้วยความที่ Heizou เนี่ยมันเป็นตัวละครธาตุลม มันก็เลยทำให้ Heizou เนี่ยไม่ไปขัด combo กับธาตุอื่นๆในทีม แถมยังสามารถใส่เซตสี่ลมเพื่อลดต้านทานศัตรูได้ด้วย ทำให้ damage โดยรวมของทีมเนี่ยยิ่งสูงขึ้นไปอีก ทีมที่ Heizou สามารถอยู่ได้ดีเนี่ยมันก็เลยมีหลากหลายมากๆ จนในตอนนี้ผมยังหาคำตอบไม่ได้เลยว่า ทีมไหนเป็นทีมที่ดีที่สุดสำหรับ Heizou ณตอนนี้ สรุปภาพรวมนะครับ ตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์มากๆ คือไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้ ผมมองว่า Heizou เนี่ยน่าจะเป็นตัว damage หลักสี่ดาวที่ดีอีกตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้ การเล่นมันก็ไม่ได้ถือว่ายากมาก ทำความเข้าใจแป๊บเดียวก็สามารถเล่นได้แล้ว มีความยืดหยุ่นเพราะว่าไปได้หลายทีม แถมข้อจำกัดก็มีไม่ค่อยเยอะด้วย ในด้าน gameplay เนี่ยผมก็มองว่ามันค่อนข้างสนุกด้วยแหมตอนแรกนึกว่าจะเป็นตัวสี่ดาวธรรมดาธรรมดา แต่พอเล่นเข้าจริงก็เออกลับดีกว่าที่คิดซะงั้น ถ้าในอนาคตมีอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะทำคลิปอัปเดตมาให้เร็วที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยมันก็เป็นการรีวิวตัวละคร Heizou โดยผมเนี่ยเพิ่งใช้ไปแค่วันเดียวเองนะครับ อ่ะโอเค ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ไม่เจอกันชาตินี้ก็ชาติหน้า สวัสดีนะครับผม บ๊ายบาย